อ่าสวัสดีครับ นี่เรามาชมคลิปที่สองนะครับ เป็นตัวการติดตั้ง Application บนเครื่อง อ่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องไปโหลดตัว Application มาจากบนมือถือเลยระบบมือถือ ถ้าเป็น Android ก็คือระบบจาก Play Store ถ้าเป็นจาก iPhone ก็จาก iStore นะครับให้พิมพ์คำว่า milestonepod ติดติดกันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็หาก็จะเจอตัว Application ซึ่งจะมีหน้าตา เป็นแบบนี้ ขึ้นมาแล้วเราก็กด install พอ install เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นไอคอนนี้บนเครื่องของเรา เราก็กดเข้าไป ปุ๊บ พอกดเสร็จแล้ว เปิดหน้าแรกมานะครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ สิ่งที่เราทำคือสมมุติถ้าเราเป็น user อยู่แล้ว เราก็กด login เข้าไปใส่อะไรก็ตามแล้วค่อยไปทำขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าเป็น คนใช้คนใหม่ เราก็จะกดการลงทะเบียนโดยกดปุ่มที่ get register นะครับ ก็จะมีการลงทะเบียน สอง แบบ คือ หนึ่ง ลงทะเบียนโดยผ่านอีเมล หรือลงทะเบียนโดยผ่าน Facebook นะครับ ครั้งนี้เราจะลงทะเบียนโดยผ่านอีเมล เพราะถ้าทำด้วย Facebook เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้น คือ เอ่อเขาก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดมานะครับ อันนี้เราใส่อีเมลลงไปก่อน milestonespodthailand at gmail dot com นะครับ ชื่อเอาเป็นชื่อย่อแล้วกัน เอ็ม เอส นะครับ password เอาว่ากันไป เอ็ม เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ็ม เอส สอง สาม สี่ อ่า ตามนี้นะครับ และสิ่งที่ถัดมาคือให้เลือก อ่า unit ในการวัดว่าเป็นค่ากิโลเมตร หรือเป็นไมล์ เพราะค่า default ค่าตั้งต้นมันคือเป็นไมล์นะครับ เราก็ส่วนใหญ่คนไทยเราก็จะปรับเป็นเมตร แล้วก็ ปัดขวาให้มันขึ้นเป็นสีฟ้า ก็ก็เขียนว่าเราใช้กิโลเมตรนะครับ กิโลกรัมแล้วก็เซนติเมตร นี่เป็นเลือกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ตอนนี้เป็นผู้ชายอยู่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ปัดค่าเป็นขวาให้เป็นผู้หญิงนะครับ แต่พอดีผมเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นค่าผู้ชาย นะฮะ ส่วนสูงก็ใส่เข้าไปนะฮะ เอาค่า เฉลี่ยชายไทยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็น้ำหนักก็เอาสัก หกสิบห้าละกัน นะครับ โอเค แค่นี้เอง แล้วก็กด sign up ปึ้ง ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดอ่านดูว่ามันมีอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ดูจนจบ แล้วเราก็กด I'm ready ข้างล่าง ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้ สิ่งที่เราต้องทำถัดมาคือเราต้องไปเปิดค่า Bluetooth ก่อน นะครับ ถ้าเครื่องเปิด Bluetooth อยู่แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปปิด แล้วค่อยเปิดใหม่เพื่อเป็นการเคลียร์ memory เก่า หรือความจำค่าเก่าของเขาออกนะ เพื่อให้เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ เครื่องนี้ได้เปิด Bluetooth อยู่แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ อ่า สิ่งที่เราทำถัดมาเราก็จะลองมาเชื่อมต่อ กับตัว pod หรืออุปกรณ์ของเรา โอเค พอหลังจากกดที่เมนูหัวมุมด้านซ้ายนะครับ เพื่อจะดูเมนูของมันลากเมนูออกมาดู จะเห็นมีตัวเลือกมากมาย เราต้องการเพิ่ม pod เราก็กดไปตัวที่ตัว add pod นะครับ นี่คือพอกดเข้าไปแล้วหน้าเมนูจะออกมาเป็นอย่างนี้ เราก็กด continue นะครับ แล้วแต่เครื่อง เครื่องนี้ก็จะขึ้นมาบอกให้ เปิดตัว จี พี เอส เดี๋ยวเราก็ไปเปิดมันนะครับ นี่เป็นตัว ก็เราไปเปิด จี พี เอส เปิดปุ๊บ เพื่อจะได้รู้ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนนะครับ เขาก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวจับจับด้วยเหมือนกัน พอเราเปิดมาปุ๊บ เราก็ต้อง ตอนนี้มันยังหากันไม่เจอ เราก็ต้องกดหรือเคาะตัว pod เพื่อให้ไฟมันขึ้นนะครับ แล้วก็กด add pod อีกทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้เจอละ แล้วมันก็จะขึ้นตัว อี สอง อี สอง ก็คือถ้าเรากลับไปดูที่กล่อง เรา เราจะเห็นว่ามันเป็นตัว มันเป็นชื่อของมันอยู่ จบตรงด้วย อี สอง ถ้าใช่ตรงกัน เราก็กดเข้าไปเลยเพื่อให้มันเชื่อมต่อหากันนะครับ อ่า พอ พอมันเจอแล้ว เราเตรียมตัวเชื่อมต่อหากันแล้ว แล้วมันขึ้นให้ใส่ สอง เลขสุดท้าย ก็คือ สอง เลขสุดท้ายที่อยู่บนกล่อง ก็คือ อี สอง หรือชื่อของมันที่อยู่ตอนสแกนเจอ เราก็ใส่เข้าไป อี สอง กด go ก็จะเจอหากัน พอเจอตอนนี้ปุ๊บ เราสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้ก็คือใส่ข้อมูลของยี่ห้อรองเท้านะครับ ก็ที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นนิวตันนะครับ รุ่น รุ่นอะไรก็ได้ เขาก็รองเท้าเขามีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่เราจะใส่ ใส่ไซส์อะไร ชื่อ แล้วแต่เราจะชื่อ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่เราเอาชื่อเดิมไปก่อนนะครับ เพื่อความง่ายนะ แล้วก็เขามีให้ใส่กิโลเมตรของรองเท้าอายุที่ใช้การใช้ใช้งานมาแล้วว่าใช้ไปแล้วกี่กิโลเมตร ถ้าเป็นรองเท้าใหม่ให้กด new shoe ถ้าเป็นรองเท้าที่ใช้มาแล้วก็เพิ่มกิโลเข้าไป ผมก็จะใส่ ห้าสิบ สำหรับคู่นี้ แล้วก็เพิ่มกิโลเข้าไป ตอนนี้ก็ทำการเครื่องก็ทำการลงทะเบียนนะครับ และตัวเตือนสุดตัวสุดท้ายก็คือเขาจะบอกว่าเวลาใส่เข้ากับรองเท้าเนี่ยให้คลิกด้วย แต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีการติดตั้งเครื่องเข้ากับรองเท้าในคลิปในคลิปถัดไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็จบแล้วในการเชื่อมต่อตัว pod เข้ากับตัว Application ครับ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปถัดไปในการเอาตัว pod เนี่ยจะไปติดกับรองเท้าต้องติดอย่างไรนะครับ ก็มีรายละเอียดอยู่ ขอบคุณครับ